สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์สักทีนะครับสำหรับกระจกพับไฟฟ้า V6 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ที่ได้คิดค้นได้สำเร็จนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานกันนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้นะครับ ติดตั้งมาตั้งแต่ V1 เลยนะฮะ หรือออกมาตกใจนะฮะ กล่องก็ V1 กระจกก็ยัง V1 แต่ยังใช้งานได้ปกตินะครับ กี่ปีละ 3-4 ปีได้แล้วครับ ที่ติดตั้งไปนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนเลยนะครับ อันดับแรกเลยเราดูที่ cover ก่อน ไอ้ตัวนี้จะเป็นของเดิม standard จากโรงงาน ซึ่งเราจะมีการเชื่อมนะครับ ออกมานะครับ อันนี้จะเดิมๆนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย แล้วก็จุดหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ทุกคนได้ชมกันเรื่องของการพับกระจกนะครับ อันนี้คือการพับเข้านะฮะ อันนี้คือกางออกนะฮะ อันนี้คือพับเข้า พับเก็บนะฮะ ทั้งสองฝั่งเลย อันนี้คือพับเก็บนะฮะ การพับเก็บ อันนี้คือกางออกนะฮะ อันนี้ก็คือไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตาม เช่น ไปชนรถตึ้มนะฮะ กระจกเขาก็จะเซฟตัวนะครับ แล้วก็กางออกได้นะฮะ ต่อไปนะครับ เรามาดูเรื่องของสวิตช์กันนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์แบบนี้แล้วนะครับ เนื่องจากว่าเลี่ยงของการเจาะ body นะครับ การเจาะชุดสีอะไรพวกนี้ เดี๋ยวจะลองดูว่าตัวนี้จะทนมากน้อยแค่ไหนนะครับ ต่อไปเรื่องของมุมองศา ตอนนี้จะเป็นมุมองศาเดิมๆนะฮะ เท่ากับของเดิมแล้วนะครับ เนื่องจากว่าที่ทำมานะครับ มันอาจจะมีเกินบ้างสูงบ้างอะไรบ้าง แต่ตอนนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับ วัดไปแล้ว คราวนี้ตัวนี้จะไม่มีเรื่องของการพับแบบออโต้แล้วนะครับ เปิดกุญแจยังไงกระจกเขาก็จะไม่กางนะครับ จนกว่าว่าเราจะใช้กดเอานะฮะ กดแตะกดแตะปล่อยแกะปล่อยอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ หุบประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกางออกนะครับ กดค้างแล้วก็จะกางออก อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ถ้าเรากดค้างนะฮะ กดค้างกระจกเขาจะหุบเข้าไปลึกครับ อย่างนี้เลยครับ เก็บแบบนี้เลยนะฮะ นี่ฮะ เก็บแบบนี้เลยนะครับ นี่ เก็บแบบนี้เลยนะ ต้องบอกเลยนะฮะ เก็บแบบนี้เลยนะครับ คราวนี้เราก็มาดูเรื่องของการเปิดออกนะครับ การเปิดออกก็ขึ้นอยู่กับเราครับ เราอยากให้กางออกแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วนะครับ เราจะกางออกเอง อันนี้กางออกนะครับ อันนี้การมองซ้ายแล้วก็มองขวา แล้วก็การหุบ การหุบก็แค่กดแตะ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 ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราต้องการมุมตรงไหนแล้วก็แตะได้เลยฮะ นี่คือเก็บ นะฮะหรือจะเก็บมิดเลยก็ได้ครับขึ้นอยู่กับเรานะฮะอันนี้เก็บมิดเลยนะฮะ เก็บมิดเลยนะฮะ อันนี้เก็บสุดแล้วนะครับ เก็บสุดแล้วอย่างนี้นะครับ ปุ๊บดับสวิตช์กุญแจนะครับกระจกเขาก็จะไม่มีการแบบพับแบบออโต้อ่ะ แล้วถามว่าถ้าเกิดหุบแล้วถ้ามีใครมาง้างมาแงะล่ะ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูฮะ นะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้หุบเข้านะฮะ นะฮะอันนี้หุบเข้ามิดเลยนะฮะหุบเข้ามิดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เราเปิดตัวกุญแจนะครับ คราวนี้เราก็จะกางออกแล้ว นี่กางออก พอกางออกปุ๊บนะครับกระจกเขาก็จะกางแบบ ออโต้ไม่ใช่กางแบบออโต้ฮะกางแบบปกติของเขานะครับปิดดับสวิตช์กุญแจ ก็ปิดไปเลยนะครับเราสามารถที่จะ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วดับสวิตช์กุญแจล็อกคอนะครับแล้วเราก็ใช้มือพับเก็บเอาก็ได้ครับ อย่างนี้ฮะทั้งสองฝั่งเลย นะฮะ ทั้งสองฝั่งเลยพับเก็บเอาอย่างนี้ก็ได้ครับเมื่อเราจะใช้งานเราก็แค่ กางมันออก นะครับ แค่กางมันออกแบบนี้ นะครับ อันนี้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับแล้วก็พับกระจกเข้า นะฮะ ต้องการให้ หุบสุดเลยนะครับก็แบบนี้เลยครับไอ้ตัวนี้จะเป็นคันที่2เลยฮะที่ว่าสมบูรณ์แล้วนะคันแรกยังไม่สมบูรณ์คันนี้สมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็กด ให้กระจกกลางออก แล้วไม่ต้องกลัวแล้วนะครับว่าเฟืองมันจะแตกเฟืองมันจะรูดนะครับไม่มีแล้วจบ นะครับจบเรื่องของเฟืองรูดเฟืองแตกนะครับ ตัดสวิตช์กุญแจคราวนี้เดี๋ยวให้เจ้าของรถเขามาพับกระจกเล่นดีกว่ามาครับมาพับกระจกเลย เอาแบบ
โอเคครับ
ส่วนการโยกตัวนี้มันเป็นระยะฟรีของเขา นะครับ เป็นไงบ้างครับเวอร์ชั่นแรกที่ติดตั้งไปกับเวอร์ชัน6เนี่ยความแตกต่าง
ดีครับ
กว่ากันเยอะไหม
อันนี้แข็งแรงแข็งแรงดีครับ
นะครับ ก็ตัดปัญหานะครับเรื่องของเฟืองแตกนะครับกระจกโยกไม่ต้องกลัวแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นแบบอิสระนะครับเราจะพับเก็บก็พับเก็บไปเลย นะครับพับเก็บอันนี้คือการพับเก็บนะครับไม่ใช่การกางนะฮะอันนี้คือการพับเก็บการพับเก็บเนี่ยมันจะมีระยะฟรีของเขาอยู่แล้วนะครับอันนี้คือการพับเก็บนะฮะ นะกางออกได้ไม่ต้องกลัวแล้วครับแล้วก็ หุบเข้า อันนี้คือการหุบเข้านะครับ หุบเข้ามิดปิดกุญแจ นะครับ นะครับจะแน่นนะครับเนี่ยจะแน่นจับดูฮะแน่นแน่นไหมฮะ จับดูครับแน่นไหม
แน่นครับ
แน่นนะฮะอันนี้คือหุบเข้านะครับอันนี้คือแน่นนะครับอันนี้คือ กลางออกหุบเข้านะครับก็โอเคนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ กระจกพับไฟฟ้า V6 ตัวนี้ก็มาอัปเดตนะครับ สมบูรณ์ทันที นะครับหลังจากที่ทำมายาวนาน 3-4 ปีนะครับก็เอามาให้ชมประมาณนี้ครับเรียบร้อยครับ